โอ้โห เสียงเครื่องทำน้ำแข็ง จากโรงน้ำแข็งมันทำไมมันดังอะไรได้ขนาดนี้เนี่ย นู่น ที่เห็นเป็นแสงไฟนั่นน่ะ เครื่องทำน้ำแข็ง โรงน้ำ โรงน้ำแข็งนั่นน่ะ โอ้ย จะหลับจะนอนยังไง แต่ละวันแต่ละคืนนี่เฮ้อ หน่วยงานไม่ออกมารับผิดชอบอะไรเลย ไม่ออกมาดูอะไรเลยเนี่ย ตอนอัดคลิปนี่ยังต้องยื่นแต่มือออกไปนอกบ้าน แง้มหน้าต่างไว้ ไม่กล้าโผล่หน้าออกไป มัน มัน มันคลื่นเสียงมันแรง มันกระแทกหูแบบ ฟังแค่ยี่สิบวินาทีนี้มัน หูมันอื้อ หูมันชา มันปวดหูแล้วเนี่ย ไม่ต้องหลับต้องนอนกันหรอกแต่ละคืน มันจะหลับจะนอนกันยังไงเนี่ย มันดังขนาดเนี้ยเนี่ย โอ้ คลื่นเสียงมันแรงมากเลย มันดังสนั่นหวั่นไหวลั่นทุ่งเลยอะ โอ้ มันดังยิ่งกว่าสนามบินรบอีกเนี่ย แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องเนี่ย สิ่งแวดล้อมทำไมไม่มาดูเนี่ย อบต.ก็เงียบ กรมโรงงานก็เงียบ อุตสาหกรรมจังหวัดก็เงียบ กระทรวงทรัพยากรก็เงียบ แล้วอะไรอีกอะ เกี่ยวกับเสียงอะ ด้านมลพิษเนี่ย วันที่จะสร้างโรงน้ำแข็งไม่เห็น มาถามความเห็นของพื้นที่ข้างเคียง ไม่ทำประชาพิจารณ์ ประชาคมไม่ทำ ไม่สอบถามชาวบ้าน แล้วตอนนี้มันมีกลิ่นเน่าเหม็นออกมาด้วย กลิ่นเหม็นเหมือนแอมโมเนียรั่ว มันแสบจมูกมากเลย ออกนอกบ้านไม่ได้ตอนเนี้ย แล้วนี่กว่าจะปิดนู่นแหละ สายๆของวันพรุ่งนี้น่ะ กว่าจะปิดเครื่องหอนทั้งคืนเนี้ย แต่ละคืนฉันนอนไม่ได้นอนไม่หลับปวดหัวทุกคืนเลยตอนนี้ นอนวันละสามสี่ชั่วโมงโหจนมันป่วยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย มันความเครียดสะสมแล้ว แก้วหูชั้นนอก มันอักเสบแล้ว มันทะลุแล้ว ไปตรวจกับหมอ ตอนนั้นหูอักเสบ พอฟังไอ้คลื่นเสียงนี่แหละ เสียงโรงน้ำแข็งนี่แหละ เครื่องทำน้ำแข็งนี่แหละมันดัง